จะยกกัน โอ้ยตื่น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 
เออ อ้าว
โอ้ยมาบุกอะไรตอนนี้
ท่านครับมีอะไรครับมีอะไรครับ
โอ้ย
มีอะไรครับ
เอ่อมีภารกิจส่งเข้ามาจากทางตอนเหนือให้กองกำลังทหารราบและทหารละและทหารม้า ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ไปสู้กับ ประเทศหมีแลนด์
ครับ
เออคือแบบ
ไปตามตามมาเราเราเราต้องรีบละ
โทรสั่งงาน โทรสั่งงานแต่เช้าเลยเฮ้ยเกลียดว่ะ
ประจำที่ทหาร
เดี๋ยวนะครับเอ่อคุณเออท่านครับไอ้กรมกรมนูบกรมนูบนูบอะไรที่เขาทำตรงนั้นอยู่เขาทำอะไรกันเหรอครับ
นูบเขาจะไปตอนใต้
โอเค
ผมผมต้องรีกระสุนอะไรเหรอครับ
รีโหลด A P S S D S ก็เรียนไปแล้วดิ
โอเคครับ
หนึ่งเอ้ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เรียนช่ำๆจะได้ขับรถถังเออรถถังคันนี้เพิ่งได้ขับปะพอดีแบบ สตาร์ทเครื่อง
เออคุณครับ
ครับเลยเหรอครับ
เรานูพลเสบียงพวกเนี้ยจะไปกับคุณนะ เข้าใจนะนูพลเสบียงทางขวาเห็นใช่ไหม
เขา
อ๋อครับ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 
เดี๋ยวนะแล้วเขาไม่ได้ไปตอนใต้เหรอเอ้ยใช่ตอนใต้เหรอ
พอดีว่าเราแบ่งหน่วยไปแล้ว
อ๋อโอเค
สตาร์ทเครื่องตรงนี้เนี่ย โอเคตอนนี้ถังพร้อมแล้วครับท่าน
เตรียม
เดี๋ยวครับ
เคลื่อนที่ ขวา
คุณรถถังคันนี้เพิ่งได้ขับปะ
เออใช่
ไอ้นี่ใครอยากขับตอนเริ่มแรกที่เรามาค่ายตอนแรกๆอ่ะ
เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วหน่อย
เออ อ่าไม่ทันแล้วอ่ะพ่อกูมาแล้ว
ทหารที่เขาตามมาใช่กองกำลังที่เขาส่งมาจากเราหรือเปล่า
ใช่
เราอะรถอย่างเท่อะเฮ้ย เราขับมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยครับแล้วเอ่อ
ประมาณสองชั่วโมงได้
โอ้
ข้างหน้าเป็นปั๊มใช่ไหม
อืมหมอกหนามากเลยอะ
ข้างหน้ามันปั๊มใช่ไหม
น่าจะครับ
จอดแวะปั๊ม จอดแวะปั๊มก่อนก็ได้ จะไปซื้อจะไปซื้อเออจะ
แล้วคุณ
ว่า
ที่คุณคุณไหม
เออ ที่ทำงานเก่าเราไงจำไม่ได้เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมเราต้องไปจอดที่ปั๊มน้ำมันด้วยอ่ะ
บ้านเราก็อยู่แถวๆนี้แหละ
ที่นี่คุณคุณอยู่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เออจากรถ supply ถึงรถถัง ทำไมพวกเราถึงจอดปั๊มกันอ่ะนี่ไม่ใช่จุดหมาย
เอ่อท่านผู้บัญชาการผบแมวเอ่อนั่นแหละครับ
เฮ้ยระวังระวังขึ้นรถขึ้นรถ
อะไรเกิดอะไรขึ้นครับท่าน
วิ่ง
ว่าครับ
ด้านหน้าเออ ด้านหน้าเออ
หืม
บี เอ็ม B B B M P วะ หรือว่า บี เอ็มพี
ยิงเลยไหมครับยิงเลยไหมครับ
ยิงเลยยิงเลย อุ้ยใช้ปืนใหญ่สิ
ไม่
โหลด A A P M S D S อย่าไปจันบ้านอย่าไปจันบ้าน
ผมจะ
ยังไงมันก็จอดแล้วพวกเราไม่ฆ่าหรอก โอ้ย A P M S D S
ไม่ น้ำมัน น้ำมันรถน้ำมันรถผมหมด
อะ
เอ่อ
เอาดี
ติดต่อไปยังติดต่อเอ่อติดต่อ
เฮ้ยไม่
ติดต่อไปยัง
ยิง ยิงกลางถังซิ
เอา
ไว้ดีมากดี
จะใช้
เอาเฮ้ย
มากดีมาก
ปืนกล จะใช้ปืนกลยิงทำไมหรอได้เรียนจริงวะเนี่ย
อันนี้มันเติมกระสุนท่านเติมกระสุน
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เดี๋ยวเติมน้ำมันให้
ไม่เป็นไรผมเติมได้พี่ชายยิง
มันเติมกระสุนอยู่มัน reload อยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวด้านเออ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 หันด้านหลังอีกคันหนึ่งด้านหลังด้านหลังอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอย่าหันข้างว่าอย่าหันข้าง
ที่หน้ารถเลย
ไหนครับท่านอยู่ไหนมันอยู่ไหนท่าน
นั่นน่ะนั่นน่ะ กด
เราไปหน่อยเราไปหน่อยขับรถไปหน่อยขับรถไปหน่อย
อย่าใช้ปืนกลสิ
โจมตีครับท่านโจมตี
อย่าหันข้างกันสิ
กูดาวอยู่ครับ กูดาวอยู่ครับ reload อยู่ครับ
แล้วเปิดเอ่อเจ้าคุณเปิดเจ้าคุณเปิดใช้งานปืนใหญ่เลย
ถอยก่อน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 
reload อยู่ reload อยู่
เออยิง ยิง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  ยิงคนอ่ะยิงคนอ่ะ
ดีมาก
โอ้
เกือบละ
ได้เรื่องจริงทหารกู
ท่านอย่าเซล เราเข้าสิท่าน
วีโอเคหันปืนตั้งตรงเหมือนเดิมแล้ว
กำลังระลึกความเก่าแล้วที่ที่ทำงานเก่า
ฮัทไปต่อ
รู้สึกว่าที่นี่น่าจะไม่ปลอดภัย
เราควรออกจากที่นี่เลยไหมท่าน
ซื้อคิดแคทก่อน
เติมน้ำมันแป๊บเติมน้ำมันแป๊บ
จะแค่แค่ก่อน เอ่อ
เติมน้ำมันก่อน
engineer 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 ด้านหลังอะมาซ่อมหน่อยมาซ่อมรถถังพวกเราหน่อย ถ้ามัน
รับเลยครับ
เติมน้ำมันด้วยเติมน้ำมันด้วย
เออพี่ธามะไปเติมน้ำมันไปเดี๋ยวผมซ่อมเออเอาคุณธามะทำเลยเพราะ
เออนะกระดาษ
ไหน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 อันไหนพังอันไหนพังอันไหนพัง
เจ้าคุณกระดาษนี้ยังอยู่อ่ะเจ้าคุณ
กระดาษที่ฉันทำหล่นไม่ดิ
มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีอันไหนพังนะท่าน
เออ ท่าน เอ้ยเดี๋ยวนะ
ท่านมันไม่มีอันไหนพัง
แปดร้อยแปดร้อยห้าห้าบาทตัว
ฮะ
ท่านมันไม่มีอันไหนพังเลยอะ
แปดร้อยห้าสิบห้าบาทตัว
เลือดยังสมบูรณ์อยู่เลย
เออ
สัตว์
อ้าวไปแล้ว
ท่านครับท่านครับมันไม่มีมันมันมันไม่มีอันไหนพังเลยนะครับท่าน
เอา
เออก็
สองร้อย
เอา
เติมน้ำมัน
เปอร์เซ็นต์อยู่เลย
เวลา
เติมน้ำมัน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 เลย
อ๋อใช่เติมน้ำมัน
เอาเวลาหนึ่งร้อยแปดละแปดร้อยห้าบาทไม่น่าไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง
เติมน้ำมันเลยครับเป็นสิทธิ์เหรอครับ
ครับอ้วง
คิดแค่ไหนคิดแค่นะ
เป็นสิทธิ์ห้าแปด
เจ้าคุณ
ราคาห้าพันบาท
คิดแคท
เจ้าคุณตามต็อกดิเองจำที่อยู่สต็อกได้ปะ
คิดแคท
ฮะ
สต็อกเติมต็อกหน่อย
เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ
มึงลืม
ไอ้พัดใครอยากแข่งเติมน้ำมันในถังนั่นเลย
ลืมเรื่อง
อะไรนะ
แล้วเราไปตั้งนานแล้วด้วยมึงลืมเรื่องเหรอ
ก็ดาวเออว่ะ อู้ แล้ววันนี้มันไม่มีพนักงานมาทำอะไรเนี่ยอู้
พัดพัดพัดไปเติมพัดพัดพัดไปเติมไปเติมรถใหญ่ต่อ
เอ้ย พวกแกเอาปืนข้ามศิลาวางไว้นี่ทำไม
เออมันมีอยู่แล้วครับท่าน
ปืนเก่าชิบ
ราคาหนึ่งพันบาทครับ ไอเติมกระสุนเลยไหม
เติมด้วย
แบกกระสุนแบกกระสุน โอเคเรียบร้อย
เอาไงต่อเอิมท่านแล้วเราจะเอาไงต่อดีตอนนี้พวกเราโดนโจมตีนะท่าน
เช็คกันเช็คกัน
โดนโจมตี เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะตรงไป
แป๊บแป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็น
เผื่อละ
โอเคเรียบร้อย แบกกระสุน
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะต้องนี่ไปนะ พวกเราเหรอ นั่นแหละ
โอเคโอเค รายงานสตาร์ทเครื่องรายงานแล้วสตาร์ทเครื่อง
เออทางเหนือน่าอยู่ข้างหน้านะตรงนั้น เตรียม เคลื่อนที่
ข้างหลังปิดไฟหน่อยสว่างเกิน อะไร
มันจ้า
ไป
คาร์บอมเหรอ
ต่อไปต่อ
เดี๋ยวนะ
ไปต่อ
ท่านครับนั่นคาร์บอมปะ
ฮะ
รถถังรถถังรถถังใส่กับระเบิดเมื่อกี้ ลายเบาเลย
น่าน่าน่าจะเป็นเอ่อความร้อนข้างในทำให้กระสุนด้านในระเบิด
โอเค บ้านพวกเรานี่เจ้าคุณนี่บ้านกูนี่
เออยิงเลยยิงเลยปิ้ว
บ้านนี่
อย่ายิงเดี๋ยวเสียกระสุนฟรี
ท่านครับเราถึงตอนไหนครับ
เดี๋ยวเข้าไปกันนะ
เอาไปบอกหนาขึ้นเหรอ
ก็มันใกล้เยอะใกล้มืดแล้วไงธรรมะ
เอาไอ้บวม
โอ้ย รถก็เหนื่อย
เอ่อท่านคุณครับ ท่านอุ้ย ท่านบอกทำไมครับท่านท่านท่านอันตรายท่าน
อ๋อ
สองคัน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 
เออ ถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยก่อน รถสะพานถอยรถสะพานถอย
Fire
Engineer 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 engineer
ยัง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 
Fire
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอ้ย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 หยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันมีเออมันจับคนไม่เป็นตัวประกัน
คันหนึ่ง Fire Fire
เดี๋ยวนะเจ้าคุณนั่นนั่น
Reload
นั่น นั่น
เหลือไปได้อ้วน
นั่น go ไอ้กะ
Get ready
เออยิง เออพยายามยิงเชือกมันใช้ใช้ไอ้ปืนกลยิงเชือกมัน
Fire
เออแล้วแล้วผมนี่ต้องยิงตอนไหน
คนยังไม่หลุดเออสวย
ผมผมนี่นี่ต้องยิงตอนไหน
ทำลายรถทำลายรถถังทำลายรถถัง ทำลายรถถังไอเออ ซ้ายกี่นัด
Engineer engineer เลี้ยว
Reload
ซ้ายกี่
เลย engineer
เลยครับ
นัดอย่าเข้าใกล้สิอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
go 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 เจ้าคุณมาดู go ดิ
นั่น
go
เหมือนคนจะหมดแล้ว
ให้ผมจัดการไหมครับท่าน เออไอ้พัดถอยไปหน่อยดิปิงปิง
อย่ายิง
ถอยถอยทุกคนถอยทุกคนถอยทุกคนถอย
go go ออกมา go go ออกมาก่อน go
ตี
ไปไปลงไปควบคุมตัวประกัน
ตี ตี
หยุดหยุด
ท่านครับไปดับเครื่องท่านครับไปดับเครื่องรถถังให้หน่อย
ไอ้พัดอย่าพูดพอ
แกก็ด่ามันสิ
มันกินน้ำมัน
อ๋อ
ขึ้นไปบนรถถังขึ้นไปบนรถ engineer เลย ท่านครับกลับฐานก่อนไหมท่านกลับฐานฐานไหม
เออพาคนไปส่งก่อน
เอาตัวประกันกลับไปก่อน
เออไปเลยนะครับไปเลยนะครับท่านไปเลยนะครับท่านเออมีมีรถมีอันนึงเสียหายมีอันนึงเสียหาย
รู้สึกว่าที่นี้มันเหมือนจะเรียกพวกใช่ไหม
ใช่มันมีมันมีสองคุณมันมีสองคัน
ไม่ที่นี้ที่นี้มันน่าจะปล่อย flare
ใช่ใช่ งั้นเรารีบถอย เออติดติดต่อยัง engineer นะตอนนี้ถอยถอนทัพก่อนถอนทัพก่อน
แป๊บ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 ขึ้นให้ได้ก่อนแป๊บขึ้นให้ได้ก่อน
ก๊อปปี้โรเจอร์
เฮ้ยไอ้พัดใจเย็น ตะคิว
ไปเถอะ
ไป กลับฐานก่อนกลับฐานก่อน
เจ้าคุณ
ว่า
เกากลับมาเร็วเกากลับมาเร็ว
เย่เย่เย่ happy happy
เย่ใจโคตรเป๊ะเลย
โอ้
เออน่ะ
โห
ไหนๆเราก็ได้เพื่อนกลับมาแล้วฉลองเปล่า
เกิดขึ้น engineer เอ้ยเกิดขึ้น engineer
เออทัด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 
รถ engineer
เฮ้ย
ทัดทัดพัดพัดพัดเร็ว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 เข้าเร็วเข้าถนน
เกิดขึ้น engineer รถ engineer จอด
คันนั้นเป็นไร
เออหลับหลับในหลับใน
โอ้ยบ้าเอ้ยกูขับได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหมือนในบ้านจริง
หลับในให้กูเกือบตาย
หลับในหลับใน sorry
เอ้ยไหนเกิร์ลล่ะ
ว่า
อย่าอย่าลืมนะเว้ย
เพื่อนเราล่ะ
ๆเออว่ะเออเออว่ะ
มีโกอยู่นะเว้ย ลืมอย่าลืมนะเว้ย
เพื่อนล่ะ
อะไรโกหายเหรอ
มีโกอยู่นะเว้ยรถอะ
เพื่อนเราล่ะ เพื่อนเราไหนไหน
อย่าลืมนะเว้ยพัดเรามีโกอยู่ด้วย
จีเนียติดต่อไปจีเนียติดต่อจีเนียจอดหน่อยรถรถจีเนียจอดหน่อย
ไอ้จอร์ดไอ้พัดจอร์ด
โอ้โอ้อะไรอะไร
อะไรเออ
เอ้า
เกินละเพื่อนเราไหน
เอาตัวประกันหายอ่ะตัวประกันหายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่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 
ไปต่อดิ
ป๊อปทำอยู่
โอเคฮู้เกือบละ
ตกใจหมดเลย
เออ
ไอ้พัดเฮ้ยมึงหลับในทำไมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวประกันอ่ะ
พัดจอดจอด
เอ้ยลืม
ดูดูดูไปกัน
เหี้ยเอ้ยพัดมึงทำให้กูเกือบตาย
พัดโอ้ยเหยียบตัวประกันแล้ว
อ่าตัวประกันอยู่ใต้ท้องรถ
ไม่ขึ้นอ่ะ
อ้วนครับนี่ขึ้นมาครับอ้วน
เออเรารู้ว่าอะไรเป็นใบในสมองก็ฉลาดหน่อย ท่านเกือบตาย เอ้ยหลังจ่าแล้ว
โคตรดึกเลย
เย้
นานนานกว่าที่คิดนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวปกติรถคันนั้นก็อยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่ดีนะรอบนี้ทำไมลบมาเพราะว่ามันเริ่ม ไม่ลบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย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 
เลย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 
เดี๋ยวลืมเลยเลยเลยเอ้ยเลย
เลยเลยเลย
เลยเลย
เอ้ย
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยก่อนเกียร์เกียร์เกียร์
เออ
โอ้สมจริงเลยตี
อู้
ไม่เราเราเราได้เราได้เพื่อนสนิทมา
ตี ไปต่อไปต่อไปต่อ
happy happy เลย
เจ็บใจแทบแตกเลยเพื่อนหาย
เออ คุณธรรมะเดี๋ยวก่อนนะ
เอ่อ
เออท่าน commander ครับ
รายงานครับรายงานตัวครับตอนนี้
ต่อเข้าไปเด้อครับเข้าไปเด้อครับพันเรียกครับ
ท่าน commander ท่านคุณ
เข้าไปเด้อครับ
นึกว่าไง
เออผมเพิ่งทำตัวประกันตกจากรถหายไประหว่างเดินทางครับ
แกล้งเหรอเขาไง
ฮะ
ใช่ใช่
เออมันน่าจะตกมันน่าจะตกตะกี้เนี่ยไม่รู้ทำไมน่าจะตกขอบมั้ง
เฮ้ย
กลับมาแล้วโอเค
เออโอ้ใช่ประตู
เฮ้ยหายจริงว่ะ
ท่านครับจอดเพื่อท่านครับจอดรถถังเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ตัวประกันหาย
ก็ดู ก็ดูรถครับก็ดูรถสิครับ
ฮะ ฮะฮะเอาว่าไง
ก็ดูรถสิครับ
ตัวประกัน หาย
อ้าว
ฮะ
กลับไปรับไม่น่าจะทัน
ทำอะไรอยู่
เออท่านครับ
ระหว่างเดินทางทำอะไรอยู่
เออ ผมมีอีกเรื่องจะมายื่นครับ
มีอะไร
ระหว่างทางทำอะไร
คือทางเออ เออกรมของผมมีกันแค่สองเออหน่วยของผมมีกันแค่สองคนผมจะขอใช้ฮัมวี่ครับเพื่อการเดินทางที่สะดวกขึ้น
ได้
เดี๋ยว
ได้
ทำตัวประกันหายเหรอ
ผมครับ ผมขอโทษ
ใจเย็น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 
ทำตัวประกันหายเหรอ คือเดินทางทำอะไรกันอยู่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 สมหยุดสมหยุด
ความคืน
บางทีเผลอๆตอนนี้อาจจะโดนชิงตัวใหม่แล้วด้วย
หมายความว่าไงครับ
นานสักขนาดนี้จะ
รีบเข้า
ไอ้ผู้ engineer ทำอะไร
เร็ว
ฟ้ามืด
อันนี้รถนายเพื่อนรถนาย
อยู่ระหว่างเดินทางอะ
ผมไม่รู้ เขาเป็นคนดูแลตัวประกัน ผมขับรถ ตัวประกันไม่ได้นั่งด้านใน
เอ่ม
แล้วแกทำอะไรอยู่ระหว่างคือคือเป็นชั่วโมงชั่วโมงคือ
ตัวประกันนั่งด้านหลัง
นั่งถ่ายได้ต่ออย่างเดียวเลยเหรอ
เคลียร์กันเอง
เอิมคุณดูนะครับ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 คุณเห็นนี่ไหมมันสั้น แล้วตัวมันหนัก บางทีอาจกระเด็นก็ได้ตอนที่มันโชก
แล้วคุณไม่ดูแลเขาเลยคือถ้าเขาหายคุณน่าจะรู้ก่อนเลย
เออ
ค่ะค่ะผมดูแลค่ะผมดูแลค่ะผมดูแลกระบะกระบอกก็ก็ไปโดนฟาดเข้าเข้าฟาดหัวดิ
นี่
เป็นทหารภาษาอะไรวะเนี่ย
คือ
ภาษาไทย
เออท่านท่านผบครับผมเอารถไปเก็บนะครับ
ไม่ตลกครับ ตัวประกันคนตัวประกันหายตั้งคนหนึ่งนะ
ไม่ตลกไอ้เหี้ยไม่ตลกเพื่อนกูหาย
เฮ้ยจะมึงจะถือปืนไม่เห็นแล้วกูไม่อธิบาย
ก็
อธิบายมา
เคลียร์กันเองนะครับผมถือรถแป๊บ
ไม่อธิบาย จะถือปืนอีกคนนึงอ่ะ
อธิบายมา
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วละ
ก็มันตัวมันมันเอาตัวประกันผมหายไปอ่ะ
อ๋อเลิกทะเลาะกันแล้วละ
พอ เดี๋ยวค่อยตามหาไปก็ได้ตอนน่าอาจจะยังไม่โดนถูกฆ่าแต่อาจจะโดนสอบสวนหรือทรมาน
ทรมานเหรอมึงพูดว่าไงนะ
ไปเอาต่อเลยไหม
ทรมานเลยเหรอ
ทรมานเหรอ
จริงดิ
เอาปืนเลยพี่ชาย
โอเคได้
คุณ
อ่าเดี๋ยวไปเอาอ่าเดี๋ยวเอาไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
คุณ
เขาซีจัง
กรมนุบ
อืมว่ามา
ดูแลลูกน้องยังไงเนี่ย
ผมอยู่ที่นี่มานานแล้วนะผมไม่ได้ไปพวกคุณได้หน่อย
ไม่ ฝึกลูกน้องยังไงเนี่ยลูกน้องคุณทำตัวประกันหายอ่ะ
อุ้ยใจเย็นใจเย็นเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวใจเย็นเขาไม่เกี่ยว
อืม
เขาเขาไม่เกี่ยวใจเย็นเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยว
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลูกน้องคุณทำตัวประกันหายอ่ะ
ขออภัย
ตอนคุณเดินทางไปสภาพอากาศไม่ค่อยดีใช่ไหมพายุเข้านี่ใช่ปะล่ะ
คนคนนี้เราหาได้ใจเย็น
อืม
ปิวก็ได้อาจจะปิวก็ได้
รถของคุณมันก็ไม่ได้มีเป็น ผ้ากันนะนะไม่ผ้ากันสาด
ที่ป้องกัน
อืม
ก็ปิวก็ได้
แต่ตอนเนี้ย เราต้องรีบไปยึด ฐานสนามบินตรงฝั่งป้อมปราการทางตอนเหนือนะเว้ย เราช้าไม่ได้
ว้าย ไปไป
เอาไงดีวะ
อ้าวขนาด
เราออกไหม
ไอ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 เอาขนาดอาจจะแจ้งสาหัส
งั้นภารกิจนี้เดี๋ยวผมจะติดด้วยแล้วกัน
สาหัสเหรอพูดแบบนี้ไม่ง่ายเลยเหรอ
ไป
เออท่านหัวหน้าทิมมี่มากับผม
งั้นแป๊บนึง
มานั่งข้างผม
มันน่าจะเพสเจอร์ก็ได้
วางปืนลง
มานั่งข้างเลยจะเอารถไปเพิ่มก็ได้เอารถ supply ไปเพิ่มก็ได้เพราะ
เพื่อนแกไม่ตายหรอกนะ
ไปขับรถผม ไปขับรถผมพี่เชษไปขับรถผมที่มันจะ
ไหน
อะไร
ไปตามหา
รีน่ะ พี่เชษ
มาตามหากัน
ไปขับรถที่มันจะรีอ่ะเออนั่นแหละ
อะไรนะ
นั่นแหละครับ
สามสอง
ไปตามหาเพื่อนเรากัน
ต้องหาแล้วมันจะเจอไหม
ไม่ครับ เดี๋ยวเราจะไป
เออน่า
ชั่วโมงแล้วอ่ะ
อีกคันหนึ่ง
ว่าได้
ถ้างั้นเพื่อนเราก็ตายนะถ้าเราไม่หาตอนนี้เราต้องลองหาก่อน
เอ้ยพวกเขาดีเขาดีว่ะ
ถ้าไม่งั้นมันอาจจะแย่ลงก็ได้
มีอะไร
อะไร
เออไอพวกโจรไอพวกกองกำลังศัตรูอะ ไอที่มันเอาตัวประกันไปอะในระหว่างที่ช่วงพายุเข้าอะมันมีโจรแบบพวกกับรอดักอยู่อะ ไอพวกนั้นกำลังเคลื่อนตัวไปทางป้อมปราการทางตอนเหนือแล้วเราต้องรีบไปแล้วนะ
ไหนวะ
อืม
เออ งั้น งั้นตอนไปฝาก เอ่มเอาขอกองกำลังเพิ่มได้ไหมที่เนื่องจากว่าเนื่องจากว่ามีแค่มีแค่รถถังกับของพวกเราแล้วก็ engineer หนึ่งคันมาดูว่าไม่น่าพอนะ ขอขอรถถังเพิ่มได้ไหม ขอกำลังเพิ่มมาหนึ่งคันได้ไหม รถถัง
ได้งั้นเดี๋ยวผมจะไปด้วย
โอเค
แล้วก็เออด้านหลังผมชมพูเดี๋ยวเขาจะไปกับคุณ
ไอพัดไอพัด
ลบ
ไอพัดพายุมันเยอะป้าแถวนั้นอะ
ใช่เยอะมากพวกเรามองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะขับนำเองนะครับ
เดี๋ยวผมนำเอง
อ๋อ
ไหวเว้ย
สี่สองหนึ่งจะพร้อมสี่สองหนึ่งจะพร้อม
เอ่อท่านท่านหัวหน้าท่าน นายหมูครับนายหมูทิมมี่
อืม
เอ่อพวกเราต้องเดินทางกัน
ไปเลย
พี่วีพี่พี่ขึ้นมาเดอร์เลยพี่
เลยอะ
มาเดอร์ผมคันนี้พี่ที่ผมขับอยู่ด้านหน้าสุดนะพี่
เสบียงอยู่ไหนเสบียงเสบียงเสบียงอันครบยังล่ะ
เส เสบียงว่าอะไรอยู่หลังรถใส่ไว้หมดแล้ว
โอเค
โหลดของเรียบร้อย คันนี้พี่ คันนี้ผมขับอยู่ นั่งผ่อนปืนเลย
ว่า
โอ้เจ้าคุณคุณเรียกเจ้าคุณด้วย คุณ
ไหลซื่อบื้อบอกมันทุกอย่างซะ ไอ้ซื่อบื้อ บอกมาว่าเองบอกมา สอบสวนกูสอบสวนมึง อยู่ไสน่ะ อย่าเดินดิ บอกว่าทุกอย่างเกิดอะไรขึ้น บอกมา บอกมาว่าอย่างนั้นได้กินข้าวแกง ไอสัตว์มึงไม่บอกอะไรไอ้เหี้ย
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอกเหรอไอ้เหี้ยจับปั้มเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ได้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 มุกนี้ไม่ได้ แปง
เฮ้ยเองมีกล้องนี่ว่ะมีกล้องนี่ว่ะ
แปง ฮะไหนกล้อง